สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลาได้ร่วมกับปตท.สผ.จัดฝึกการเชื่อมและตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้า เป็นอาชีพที่รายได้ดีและตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศมีความต้องการสูง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเปิดฝึกอาชีพทุกรอบ มีผู้สมัครเข้าร่วมเต็มเร็วทุกรอบติดตามได้จากรายงานครับ
ที่นี่คือศูนย์ฝึกช่างเชื่อมและตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้าหนึ่งเดียวในประเทศไทย ตั้งอยู่ภายในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา จังหวัดสงขลา สถานที่มีการฝึกเชื่อมแบบบนบก และแท้งน้ำขนาดใหญ่ 2 แท้งสำหรับการเชื่อมตัดโลหะใต้น้ำอาชีพที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัว โดยรอบนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา ได้เปิดฝึกอาชีพหลักสูตร 30 ชั่วโมง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณทั้งอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายจากปตท.สผ.อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันรวมกว่า 11.1 ล้านบาท
ด้วยลักษณะงานของการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ในทะเลหรือที่เรียกว่า offshore นะคะเป็นงานที่มีอยู่ทั่วโลก คนที่มาฝึกทักษะตรงนี้เนี่ยสามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้ เพราะมันเป็นวิชาชีพเป็นความสามารถของเขา เขาก็จะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ทำงานกับเราหรือว่าไปทำงานในธุรกิจลักษณะนี้ที่ต่างประเทศ ก็จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้มากขึ้น มีโอกาสสร้างโอกาสให้กับคนไทยในการทำงานที่เป็นทักษะเฉพาะที่มีความสามารถที่จะไปรับงานได้ทั่วโลกค่ะ
ช่างเชื่อมและตัดโลหะใต้น้ำด้วยไฟฟ้าเป็นหนึ่งในอาชีพที่ตลาดแรงงานทั้งไทยและต่างประเทศยังมีความต้องการสูง โดยเฉพาะธุรกิจสำรวจ อุตสาหกรรมปิโตรเลียม รวมไปถึงเกี่ยวกับการซ่อมปรับปรุงเรือ และระบบของเขื่อนใต้น้ำซึ่งรายได้ก็จะขึ้นอยู่กับการต่อยอด ศักยภาพของแต่ละบุคคล จากข้อมูลที่เคยปรากฏ บางคนมีรายได้ถึง 6 หลักต่อเดือน
ครูที่มาสอนก็มีความเชี่ยวชาญก็ผ่านกระบวนการฝึกมานะคะผ่านกระบวนการฝึกแล้วก็ไปเพิ่มทักษะตัวเองไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้จนทำธุรกิจตัวเองบางคนลงฐานขุดเจาะก็มาขอบคุณว่าได้เงินเดือนหกหลักก็ด้วยความภูมิใจจบแค่ปวชปวสไปแต่ว่าสามารถพัฒนาตัวเองต่อยอดไปก็สามารถสร้างรายได้ตรงนี้ได้คือผ่านจบไปก็มีงานทำแน่นอนขึ้นอยู่กับตัว ของน้องๆผู้รับการฝึกเอง
รอบนี้ผู้เข้ารับการฝึกทั้ง 16 คนจากทั่วประเทศจะได้รับประสบการณ์อย่างเข้มข้น เป็นแบบแรกของการเบิกทางสู่อาชีพใหม่ ฝึกโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ นักดำน้ำมืออาชีพ มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย ระบบควบคุมที่รัดกุม เนื่องจากต้องใช้กระแสไฟฟ้าแบบ DC ในการตัดเชื่อม และสามารถพูดคุยตอบโต้ได้ระหว่างปฏิบัติงานทางภาพและเสียง เพื่อใช้เฝ้าระวังความผิดปกติ ขณะอยู่ใต้น้ำสร้างความปลอดภัย
ถังดำน้ำลึกเนี่ยเราจะใช้หัวดำแบบหัว surface อย่างที่เห็นหัวสีเหลืองๆนะครับอันนี้มันสามารถดำน้ำลึกได้ถึง 50 เมตร ส่วนการดำน้ำจะใช้ซูบ้าใช้สายคาบอย่างเนี้ย มันได้แค่ 30 เมตร น้ำไม่ลึกมากเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ ยังดำน้ำลึกไม่เก่ง ก็ให้ดำถังเล็กไว้ก่อนในการฝึกเขาจะมีความมั่นใจในการดำน้ำโดยไม่ตกใจตกตระหนก ถ้าคนที่เป็นนักดำน้ำมาแล้วเนี่ยสามารถลงถังนี้ได้เลย แต่สำหรับคนที่ ชั่วโมงในการดำน้ำน้อยๆ หรือมาเริ่มหัดใหม่เนี่ยก็ถังเล็กก็จะปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรในการฝึกครับ
ผู้เข้ารับการฝึกต้องฝ่าบททดสอบอันท้าทายที่ต้องเชื่อมตัดโลหะระหว่างอยู่ใต้น้ำให้ได้ รับกับอุปกรณ์ช่วยหายใจที่มีน้ำหนักมาก ซึ่งบางคนมีความเชี่ยวชาญด้านการดำน้ำอยู่แล้ว ก็มาฝึกเชื่อมโลหะเพิ่ม ส่วนบางคนเชี่ยวชาญด้านเชื่อมโลหะอยู่แล้ว ก็มาฝึกเชื่อมใต้น้ำเพิ่มเติม upskill ตัวเองต่อยอดสู่อีกหนึ่งอาชีพ
รับราชการอยู่ครับแล้วพอดีไป พบว่ามันมีการดำน้ำแล้วมีการเชื่อมใต้น้ำก็เลยอยากมาเรียนรู้แล้วหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตอะไรมาแล้วจนมาพบว่าที่นี่มีการฝึกก็ติดต่อมาครับมาฝึกทบทวนเพื่อพัฒนาตัวเองเพราะเห็นว่าอาจจะทำให้เราพัฒนาไป ทำหาอาชีพเพิ่มได้ครับในช่วงที่เรามีเวลา
ถ้าเกิดสำหรับเป็นคนที่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนมันก็ อาจจะแบบตื่นเต้นนะครับมันก็ดูท้าทายดีครับอุปสรรคก็คงจะเป็นถ้าเกิดแตกต่างจากเชื่อมบกมันก็น่าจะเป็นที่มันจะมีพวกน้ำอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะยากกว่าบนบกนะครับ
หลังจากฝึกจบจะมีใบรับรองการฝึกอาชีพให้เบิกเส้นทางสู่การต่อยอดในอนาคต ส่วนผู้สนใจสามารถติดตามข่าวสารการฝึกรุ่นต่อไปได้ ผ่านทางช่องทางของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา